วันนี้เราจะมาเปลี่ยน อันนี้กวักดำ เพาะชำตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือน หนึ่ง หกเก้า ประมาณเดือนกว่าๆด้วยวัสดุปลูกของสวนมาโชสูตรหนึ่ง อันนี้บัดนี้สิมาขึ้นสูตรสอง มาดูหัวดูรากก่อนว่ามันมีหัวมีรากยัง มีอยู่สามกระถาง จะขึ้น ดินปลูก เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ สูตรสอง เราเพาะชำสูตรหนึ่งไปแล้ว สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง ประมาณหนึ่งเดือนเศษเศษมาดูดี รากหัวมาหรือยัง มีรากมีหัวแล้ว นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ แค่เดือนกว่าๆ จากวัสดุชำสูตรหนึ่งของสวนมาโซ คราวนี้เราจะขึ้นสูตรสอง ไม่รู้ว่ามีตาหน่อหรือเปล่า หน่อแต๊ดมีไหม อันนี้กระถางที่หนึ่งไปแล้ว อันนี้กระถางที่สอง อุ้ยราก ดูราก ราก ดูหัว หัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นดินปลูกสูตรสองจากสวนมาโช มัน ตอนกลางคืน ไฟบ่ค่อยแจ่มปานใด ใส่กระถางเดิมนี่แหละ กระถางเดิม กระถางสี่นิ้ว ใครไม่ โอ้ย น้องแมว เปิดไฟก่อน เราจะขึ้นดินปลูกสูตรสอง นี่ดินปลูกสูตรสองจาก สวนมาโช ใส่ลงไป เติมผงนัวก่อน อันนี้ ดำด่าง ดำด่าง นี่วางลงไปเลย ดินลงไป เคาะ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  ไล่มุนสักหน่อย อมมาลุยกุกกุยกุกกุยกุกกุย เสร็จแล้วหนึ่งกระถาง เดี๋ยวค่อยไปรดน้ำ นี่ อันนี้ดินซำจากสวนมาโช วัสดุ พร้อมปลูกพร้อมชำ ใส่ผงนัวสักนิดหนึ่ง นี่ นี่ อมมาลูกกุกกุยกุกกุยกุกกุย ขอให้ลูกดก ออกลูกมาสวยๆ หน่อแต๊ดเยอะๆ ดูรากดูราก นี่ดูราก อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่นี่นี่ อันนี้หน่อแต๊ดมาแล้วหนึ่งหน่อ หนึ่งจุดเกิด เราจะลง เอาลงดินปลูก เอาลงดินปลูก ก่อนอื่นก็ใส่ ผงนัวลงไปโรยก้นกระถาง แล้วก็วางลงไปเลย อมมาลูกกุกกุยลูกกุกกุยลูกกุกกุย ขอให้ลูกออกมาด่าง ออกมาสวยๆ ลูกดก เอาละแค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ไม่ต้องไปบีบก็ต้องไปกด เสร็จแล้วดำด่าง สามกระถาง สามกระถางวันนี้ เปลี่ยนวัสดุพร้อมปลูกพร้อมชำของจากมา มาโช เรียบร้อย